ฟังอาจารย์แล้วสนุกด้วยได้ความรู้ด้วยผมติดตามมาตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้พระพุทธรูปขอบคุณครับ <coughs> กาก้ากำลังรับชมนะครับ อาทิตย์นะครับปิดตาผู้ใหญ่สะพานสูงหัวระบือมีไหมครับมีครับองค์หลักหมื่นนะครับก็น่าเล่นนะปิดตาผู้แขกบางปลาเขาก็เล่นหากันแต่ยังไม่รุนแรงนะครับ คุณต้อมนาเฉลียงครับเหรียญหลวงพ่อกลักวัดอัมพวันวัดอัมพวา จริงๆก็ชื่อวัดอัมพวันนะครับอุปชากลักวัดอัมพวันมันมี2รุ่น69กับ เดี๋ยวนะ78กับ69 69เป็นรูปไข่78เป็นรูปกลมนะครับกลมก็เป็นรุ่น2รูปไข่เป็นรุ่นแรกหลังเนี่ยยันแค่ดอกทานตะวัน นี่ก็เป็น สามิกธรรมเป็นสหายอักษรกอไก่นะครับกักการกั่นกงนะครับก็ว่าหลวงพ่อกักหลวงพ่อการหลวงพ่อกักอมวันนะครับหลวงพ่อการโคกโพนะครับ กันก็ กันวัดพญาตกงก็เสาเขาสมอคอน กักการกันกงนะครับ4กอ ถือว่าเป็นสุดยอดนักบูนะครับ ถ้ำเสือไม่แรงครับพิมพ์กลางหน้าตุ๊กตาก็ 4-5 หมื่นนะครับ ปู่แก้ววัดละหารไร่10,000 กว่าบาทครับพี่ ร้อยเอ็ดพระอะไรดังร้อยเอ็ดก็จะมีถ้าเป็นพระกรุก็ปกเมืองไพร ถ้าเป็นเกจิเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อมาวัดสว่างทาสีนะครับ อันนี้คู่นี้โอเคใช้ได้เลยนะครับ ชิราชเขาลอยก็ 3-4 หมื่นครับ ถ้าเหรียญโตสวยๆตอนนี้ต้องมี 300,000 นะครับ ลีลาสันเนื้อชินเงินไม่แพงครับ10,000 กว่าบาท 20,000 สวัสดีครับอาจารย์คุณสมศักดิ์นะครับ ขอประวัติพ่อเกิดวัดสะพานพ่อเกิดวัดสะพานเนี่ยพื้นเพคนนครนายกนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าท่านเป็นใครนะครับ ท่านก็เป็นพระครูพิสารธรรมประยุทธ์นะครับมีความสนิทสนมกลมเกลียวกับหลวงพ่อยอดหนองปลาหมอ รูปหล่อหลวงพ่อยอดหนองปลาหมอนั้นหลวงพ่อเกิดปลุกเสกนะครับ พ่อเกิดสร้างเหรียญรุ่นแรกนะครับในปี 2479 ในคราวฉลองศาลา แล้วก็ผู้ที่มาแข่งม้านะครับเขาเรียกว่ามาวิ่งแข่งม้าเนี่ยถ้าแข่งชนะได้รับเหรียญ1เหรียญนะครับแล้วก็แจกสมนาคุณแก่ผู้ที่มาร่วมฉลองศาลาในปีพุทธศักราช 2479 ก็คือพิมพ์หน้าแก่ปัจจุบันนะครับเล่นหากันหลักแสนกลางๆนะครับ 3-4 แสน 4-5 แสนท่านบอกเนื้อปากกานะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะมาเป็น 83 83ก็จะเป็นรูปไข่ปลาถี่หน้าหนุ่มนะครับอันนี้จะแบ่งเป็น2พิมพ์ขอบเดียวกับ2ขอบ อันนี้ก็แพงนะครับอันนึงก็หลักแสนแสนกว่า200,000นะครับ ถัดมาก็เป็น86ใบสะเก86ใบสะเกถึงจะออกที่หลังเขาแต่ค่าความนิยมไม่ยิ่งหย่อนนะครับก็ 2-3 แสนเหมือนกันแล้วคนพื้นที่ มักจะชอบใบสาเกมากกว่าผมเชื่อว่าประสบการณ์จะสูงนะคนเลยชอบ ถัดมาก็เป็นแม่ครัวแม่ครัวคือลูกไข่เล็กนะครับผมเคยมีเหรียญเงินนะครับ สมัยก่อนมันถูกอันละ10,000 กว่าบาทแต่อยู่ตอนนี้สบายเลยเหรียญเงินนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นสร้างสะพานก็คือใบสาเกไม่มีพศ อะไรพวกเนี้ยแล้วก็มาไข่ปลาห่างนะครับแต่ก่อนเล่นกันไม่ทันปัจจุบันเล่นว่าทันแล้วนะครับ เพราะเกิดเป็นพระที่ มงคลนามชื่อเกิดนะครับใช้ติดตัว พุทธคุณเด่นดังด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอันเนี้ยนะครับคนนครนายกแถวบ้านผมเนี่ยก็พูดกันประจำนะครับ แต่ปัจจุบันมันเป็นของหายากแล้วนะครับไม่ค่อยมีให้เห็น หลวงพ่อเงินบางคลานเนื้อดินจอบใหญ่ผมไม่เคยเห็นนะครับ เนื้อดินเห็นแต่รูปหล่อโดยเฉพาะเป็นพิมพ์ขี้ตา มี อาบยางรักยางหมากหรือว่า ยางไม้อะไรเงี้ยนะครับสวยๆเขาเล่นหาเป็นแสนเหมือนกันนะครับ หล่อชินราชแต่งเก่าชินราชแต่งเก่าอยู่ที่แต่งสวยแค่ไหนนะครับแล้วก็อยู่ที่ความพอใจของคนสองคน เพราะแต่งเก่าถือว่านอกระบบนอกกฎเกณฑ์กันคือปกติอินโดจีนเนี่ยเขา จะเป็นพิมพ์หล่อธรรมดาแต่ก็มีส่วนหนึ่งซึ่ง ทางวัดสุทัศน์เนี่ย ได้รับจ้างแต่งสมัยนั้นก็คือคนที่ได้พระไปเห็นไม่สวยก็มาให้แต่ง แต่งบางทีก็เหลาหน้าตาเหลาไม้เหลามือตอกพระศกใหม่อะไรใหม่ก็ทำให้วิจิตรพิสดารไปเรื่อยแล้วก็สวยงามไปเรื่อยเพียงแต่ใครรักใครชอบ <coughs> ราคาจริงๆมันก็ไม่สิ้นสุดนะครับผมเคยซื้อองค์หนึ่ง50,000แล้วก็เคยซื้อองค์หนึ่ง200,000นะครับมันอยู่ที่ว่าสวยถูกใจแค่ไหนและอยู่กับใคร บางทีมันอยู่กับมือที่ เรารับไม่ไหวเนี่ยมันก็ต้องสู้ราคาหน่อยนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับ ขุนแผนกุมารหลวงพ่อทิมพิมพ์เล็กบล็อกแรกก็เป็นแสนแสนกว่า200,000นะครับ